Action สวัสดีค่ะ FC ทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องบ้านสวนสัพเพเหระ วันนี้เราก็มี เรื่องราวดีๆ ก็จัดว่าดีๆแล้วกันเนาะเพิ่งเริ่มทำ ครั้งแรก กับการปลูก นี่ค่ะ ต้นไม้อายุสั้น ก็มีข้าวโพด แตงโม ถั่วฝักยาว ถั่วพู คือวันนี้เราจะปลูก ให้ได้ต้นกล้า โดยใช้นี่ค่ะ ฟองน้ำเนี่ย เราสั่งมาชุดหนึ่งก็มีอย่างนี้ ฟองน้ำ3แผ่น ก็กระบะปลูกเนี่ยกระบะปลูกก็เป็นรูๆนี้ค่ะ กี่รูไม่รู้ไม่ได้นับ <laughs> แต่เยอะอยู่ค่ะ แล้วก็พืชเนี่ย มีอย่างอื่นมาด้วยผักสวนครัวเยอะแยะเลย แต่ว่าวันนี้เราเลือกค่ะ เลือก พืชอายุสั้นก่อนเพราะเราชอบอะไรที่เราชอบกินเดี๋ยวเราขอทดลองก่อน นะคะ เราก็ มาเริ่มปลูกกันเลย สิ่งที่เราขาดไม่ได้ เป็นตัวช่วยสำคัญเลยเนี่ย น้ำค่ะน้ำหนึ่งฝักบัว คือหนึ่งฝักบัวนี่คือ มันเยอะเกินไปแหละ แต่ว่าไม่รู้จะใส่อะไรมาก็เลยหิ้วมาเนี้ยสะดวกดี เริ่มเลยเนาะ ขั้นตอนแรกก็คือเนี่ย คนสวนเขาจัดไว้ให้นี่ค่ะเนี่ย ฉีกฟองน้ำออกมา ฟองน้ำจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มาอย่างนี้เลย เขาก็จะทำเป็นเนี่ยแถวแถว แล้วเจาะเนี่ยเมล็ดค่ะนี่ ที่ใส่เมล็ดไว้ให้เรียบร้อยเลย เนี่ยหน้าหลังเหมือนกันเพื่อระบายน้ำ ในระหว่างที่เขา เจริญเติบโตเนาะนี่ค่ะ เป็นรูเนี่ยที่ใส่เมล็ดเนี่ยง่ายๆค่ะเนี่ย แล้วก็ฉีกออกเลย ฉีกออกมาเลย เนี่ยฉีกแต่ละแถวฉีกได้ฉีกนี่ค่ะ ออกมาวางไว้เลย เนี่ย เห็นเป็นรูๆเงี้ย แล้วก็พอฉีกได้แล้ว เราก็เอาเมล็ด ออกมา เอาถั่วพูก่อน ถั่วพู เนี่ยถั่วพู5เมล็ด เราจะทำแค่ ปลูกแค่ห้าเมล็ดพอ นี่ค่ะ เนี่ยเอาก่อนถั่วพูเพิ่งรู้นี่แหละว่าถั่วพูเม็ดอย่างนี้ เคยแต่กิน กินก็เห็นเม็ดเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ ดูว่าน่าจะถั่วพูนะ โอเค มาค่ะ เอานี่มา เอาฟองน้ำออกมา ฟองน้ำออกมา ค่ะ จุ่มน้ำ จุ่มน้ำเนาะ มาเอานี่ออกไป จุ่มน้ำนี่ค่ะ จุ่มน้ำขึ้นมาเลย นี่ค่ะ เหมือนจุ่มเยอะ แต่ที่จริงน้ำไม่ได้ติดเบามาก นี่ค่ะ ดูข้างล่างข้างบนด้วยเนาะนี่ค่ะ มีรูเนี่ย มีรู อย่างนี้เลย มีรู แล้วก็เสียบลงไปค่ะ มือใหม่เหมือนกันแหละ มือใหม่จริง ประมาณนี้เลย เนี่ยเสียบอย่างนี้ ค่ะ นี่ก็ใส่ลงไป เนี่ยใส่ลงไปค่ะ เนี่ยใส่ลงไป เมล็ดที่สอง เราก็จะทำจนครบเนาะ หมดเมล็ดเราอะนะคะ นี่นะ เมล็ดที่สอง ทำเหมือนเดิมนี่แหละจนครบไป5เมล็ดเรา เสร็จแล้ววันเนี้ยต้องเสร็จ <laughs> ใส่ไป นี่ค่ะ ต่อไปเป็นถั่วฝักยาวบ้างเนาะที่เหลือก็ เดี๋ยวให้คนสวนทำต่อค่ะ นะ คนสวนเขาแบบมือเย็นเขาได้อยู่ เขาเก่งกว่าเรา โอเค คนสวนก็ตากล้องค่ะ ตากล้อง สบายเลยไม่แต่กล้องนอนถ่าย ต่อไป ถั่วฝักยาวนะคะ ชอบกินเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ นี่สีแดงๆนี่เลย อย่างนี้เลย อันนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวมาปลูกเพิ่มทีหลัง ถั่วฝักยาวมาทำเหมือนกันเลยค่ะ ทำเหมือนกัน นี่ค่ะ ใส่นี้เลย มา มันน่าจะอย่างนี้นะ ลงไป นี่ค่ะ เดี๋ยวก็รู้ใส่ลงไป ทำ ต่อไปก็ เดี๋ยวเราก็พอเสร็จจากนี้เราก็ปลูกเพิ่มให้ครบ นี่คือสาธิตให้ดูก่อน นี่เนาะ ต่อไปก็ทำเหมือนกันละค่ะ แตงโมนี่เราชอบ เนี่ยแตงโมเม็ดเล็กไปนิดนึง แต่คอยดูว่า พอเราปลูกแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ ก็ไม่รู้พันธุ์อะไรค่ะ เขาไม่ได้บอกมา เขาบอกแต่แตงโม เดี๋ยวถ้ามันรอดเดี๋ยวเราก็รู้เองแหละ เนาะ มันรอดเราก็ได้กิน อ้าวร่วงร่วงค่ะร่วง อ้าวไม่ร่วงติดมือ ใส่เข้าไป หัวท้ายดูให้ดี ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ จืบสุดท้ายละ สุดท้ายละ ข้าวโพด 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 นี่ค่ะ ข้าวโพด ข้าวโพดนี่ของชอบเหมือนกัน แต่ข้าวโพดต้องเป็น ข้าวโพดข้าวเหนียวนะ ที่มานี่น่าจะเป็น มันเหมือนรวมมาเลยค่ะ เหมือนสวิตเหมือนข้าวเหนียว เหมือนอะไรมาด้วยเนี่ย ข้าวเจ้า มาด้วยหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวดู เดี๋ยว ให้เขา ให้เขาไอ้นั่นมาก่อน โตก่อน เดี๋ยวเราจะรู้เองว่าเป็นพันธุ์อะไรยี่ห้ออะไร ฟองน้ำเกือบลืมจุ่มน้ำค่ะ นี่ค่ะใส่เข้าไป ดูหัวท้ายไปค่ะอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย ฮึบ อ้าวหัวทิ่มไปหน่อย ลง ชืบวาง หมัก นี่ค่ะเดี๋ยวเอาอันนี้น่าจะเป็นข้าวเหนียวดำเนี่ยข้าวเหนียวดำ เนี่ยข้าวเหนียวดำ
ถ่ายไปสิ
หาคนสวนปลูกต่อ คนสวน
ไม่ดูนะ
ลมพัด ค่ะ
สองซองไปนะ
โอเค ปลูกสวิตช์นี้ด้วยนะคนสวนเนี่ยสีเหลือง ก็ตามนี้ค่ะง่ายๆค่ะเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ ตอนแรกว่าจะ15วันแต่ว่า มันเหมือนจะนานไปอ่ะถ้าพืชบาง เราไม่รู้ว่าทั้ง4อย่างจะมีชนิดไหนที่เขา โตเร็วแล้วเขาจะ ต้นสูงแค่ไหน ถ้า15วันบางทีมันอาจ จะไม่ปลอดภัยก็ได้ อาจจะมีบางอย่างที่เราต้องเอาออกก่อนอะไรเงี้ย ดูก่อน ก็เลยเอาแค่7วัน7วันเนาะ เดี๋ยวอีก7วันอะเราจะมาทำคลิป ให้ดูอีกรอบนึง ว่าการเจริญเติบโตของเขา วิธีการปลูกในฟองน้ำเขาจะ เจริญเติบโตได้แค่ไหนเป็นยังไง จะรอดไหมหรือจะ มีอันเป็นไปอะไรหรือเปล่า เราก็ค่อยมาดูกันเนาะเดี๋ยวตอนนี้ก็ปล่อยให้ คนสวนเอ้ยคนสวน <laughs> ตากล้องจำเป็น <laughs> ปลูกให้ครบทุกอย่างก่อน ค่ะ ตอนนี้ก็ ให้เขาปลูกไป ให้เขาปลูกไป อันนี้ก็ปลูกใกล้เสร็จแล้วล่ะ ยังไงก็ฝาก FC ทุกท่านช่วย กดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม ช่องสัพเพเหระช่อง YouTube ช่องใหม่ค่ะเพิ่งหัดทำ ยังไงก็ฝาก FC เป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะคะ ในการ ทำคลิปต่อไปมานำเสนอ ก็ขอจบคลิป ฮาบ้างไม่ฮาบ้าง <laughs> มือใหม่แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ